เออไปเลยฮะ
ไป
ไปแล้วอายากสอง
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ไปทั้งสอง มันไปเที่ยวเลยมันดู
หมาเลย
ได้ใจได้ใจ
คะแนนตัวนั้นอย่าออกไปแค่นั้นล่ะบอก
อืม
ไม่ยันละมานั่นน่ะ
ไป บอก
เคยไปเคยมาบ่
โอ้ไม่มีปัญหาใช่ไหม
ไม่มีปัญหา
โอ้ยเป็นไงเฮ้ย
อันนี้ลุงพันธุ์ไม่ต้องลืมเด้ออันนี้
คุณลุงเปิดประตู
แล้วก็รอส่งลุง กลับจำปาดง ไปแล้ว
สบายดีเด้อ
เดินทางปลอดภัย
เดินทางปลอดภัยนะคะ มาส่งแล้ว เดี๋ยวพ้อกันไหม
เจอกันใหม่
โอ้โดนปันได้มีงานมีการก็มา
วัดที่เธอนั่นแหละ
นี่นะคะมีสาวปานแม่เบ้นแม่ พี่นะคะ ส่งลุงพันธุ์แล้วก็ลุงนะคะกับจำปาดงนะคะ หลังจากที่กลับมาส่ง ชาวกกอกนะคะ3 คนนะคะ ที่ไปแจกผ้าห่มนะคะ ก็มาถึงแล้วตอนนี้ก็มาถึงก็นะคะตำบักฮุงพากันกิน มีของกินของฝาก มาแล้ว โชคดีแล้ว โอ้นี่นะคะโชคดีโชคดีลุง โชคดีถ้ามีโอกาสก็จะไปอีก คนนั้นเดินขึ้น คนนี้เดินลง
ไปรษณีย์ไทย
นะคะลุงก็กลับบ้านไป
พี่เอ็นมารับไปเนี่ยค่ะเนี่ย
เออ
ให้ลุงพันนายพลกับนายพันเดินทางปลอดภัยพี่น้องเอ้ยนายพลกับนายพัน
นายพลคุณนายพันมา
นะ เราก็รอส่งนะคะลุงกลับขอบคุณลุงมากๆนะคะที่มาส่งสามสา
คู่กัน ใช่ที่มาส่งถึงกกอกเลยเนาะ
ว ใช่
นึกว่าเราจะมาที่สกลเนาะก็ได้
แม่ดาก็บอกแม่ดาก็บอกแกว่าลุงแบบกลัวลุงเมื่อยเนาะก็เลยบอกว่าลุงไปส่งที่สกลก็พอเดี๋ยวให้ผู้บ้านมารับก็บอก
ใช่ ใช่เราก็ว่าอย่างนั้นแหละแต่ว่า
ใช่
แกบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไปส่งถึงกกอกเลยไปเสร็จโอ้โห
ตอนนี้เรามาถึงกกอกแล้วเนาะมาถึงก็ได้กินตำบักฮุงสมใจแล้ว
ใช่ สมใจแล้ว
ตามก็ตามหลายพะโล้ว่ะ
ข่อยเศร้า สุดท้ายข่อย
แมน
ไปแล้วค่ะลุงเดินทางปลอดภัยค่ะ
ไปแล้วเดินทางปลอดภัยแล้ว
มะเขือมงคลเลยมาเด้อ
จัก
ไปจักไปหอดใสแล้ว
แล้วเขายังกินอยู่มายางไงเนี่ย
<laughs> เขาคงจะเพลิดเพลินเขาก็กร
ดู
กีดี
ด
จ้ะใบก็ร่วงหล่นแล้ว
เพลิดเพลินกับการไปออกมาจากบ้านได้แล้วเนาะมันก็ไป
เที่ยว เพลิดเพลินกับการไปเที่ยวแล้ว
วิ่งหางจุกตูดไปแล้ว <laughs> มีแต่ปิกนิกปิกนิกปิกนิกนะคะไม่ได้ไปกับเขานี่
ปัดปุ๊บปัดเลย นี่
อยากไปกับเขาอยู่บ่
เธอไม่ได้ไป
อยากไปนั่นแล้วเนาะ
เอ้ยคุณค่ะ
อยากไปกับเขาแล้วเนาะเขาไปฮอดไสแล้วไปเลาะเล่นสวนยางแล้วพุ่น
คุณอ่ะควันไม่กินได้ไงผู้ชวนกระปุกน่ะ
โอ้
ถ้วยยางมันเดือดเต็มเลยน่ะ
ไปฮอดถึงไหนถึงไหนแล้วมงคลกับมะเขือน่ะ
ล้นลงไปน่ะ
ไปฮอดพุ่นละบ่
ขึ้นเขาไปแล้ว
เดี๋ยวก็มาเห็นอยู่ตอนเมื่อกี้นะเห็น
ไปหาเล่น
อ๋อว่าอยู่มันสบายอยู่
โอ้ บ่แมนอยู่พุ่นบ่ผู้
ไปหมดนิกกี้ถ้าไปแล้วไปหา
อันนั้นเป็นของเขาบ่
แต่นั่นนี่กี้
เรื่อยๆนินทา
ฮะ
นั่น
กิกกี้แหละ
ของเขาอะน่ะ
สองตัวนั่น
โน่นจะร้องตามแล้ว
เออเดี๋ยววิ่งมันวิ่งเล่นๆ
อืม
วิ่งไปเนาะมันก็
ไปเดี๋ยวมัน
มัน
เพลิดเพลิน
ไปเที่ยวสมจันทร์มันก็กลับมา
ก็เพลิดเพลินแล้วอยากจะไป
<laughs>
นี่พื้นที่ที่เราเคยอยู
เออ เหรอ ออดอ่อดออดออดนะ เออเพื่อนมาอยู่แล้วโหแนมหาได้เฮ้ยมันก็แนมได้
สวนยางก็ ใบร่วงหล่นแล้ว
ปานดูมันก็ส่องได้มองไปทางเขาคนนั้นน่ะ
มองแล้วก็ทำตาละห้อยอยากให้เราเปิดให้
เออทำตาละห้อยอยากไป
ก็อยากไปนั่นแล
โอ้ยน่าสง้สาร
ว
เลย
น่าสงสารนี่จังเลย
อดไง
แต่ว่าไม่ร้องไม่อ้อนไม่อะไรเลยเนาะ
เออแต่เขาก็ไม่โวยวายนะ
ไม่ได้อ้อนไม่อะไร
เขาไม่ได้ไปแต่เขาไม่โวยวายเขานิ่งเฉย
เงียบกิ๊บอยู่ <laughs> บ่เห็นมาแล้ว
มะเขือเอ้ย
มาแม่มาแม่
มะเขือมงคล มาแล้ว
นู่นไปไหนโอ้หมาเขา
ของเขานั่นน่ะ
หมาเขาอัน
ก็ของเขา
นี่ก็เห็นอยู่ว่าแบบวูนล่ะ นั่นก็ปะโลปะเลมา
ก็ไปหาวิ่งที่กว้างอะเนาะ
แถวต้นตะกบนี่นะมั
โอ้ทำไมมันก้ว้างขวางจ้างไปปี
ง
ดูโอ้ไอเป๋ไอเป๋ก็มาแล้ว
มาแล้วนี่
เออ
ไอเป๋ป้าซอ้
ปีมาแล วพอลี่ช่างตั้มก็
มาตั้งนาน
ฮะ
ไม่อยู่เนาะ
ไม่อยู่วันนี้
ไปกรุงเทพมันจะไปกรุงเทพ
บอก
เขาก็มีธุระไป
กล้วยก็ไม่อยู่
โอ้ไม่เห็นออกมาเลยเนาะ
ไม่เห็นวี่แววเลย
ไม่ได้ยินฮอดเสียงจ้อยบัดนี้
เป๋ก็ผอมลงนะเดี๋ยวนี้
แล้วก็ไป
ป้าโซไม่อยู่แล้วผอมลงแล้วเจ้าเป๋เนี่ย
เจ้าว่าไปกินหมักตะกบบ่
อ้วนนะ
ฮอดใสแล้วเนาะไปกินหมักตะกบก่อน โหมาเบิ่งแล้วมองที่เราเคยอยู่เนาะ
ไปดูร้านค้าเก่าอะ
ไปดูร้านค้าเก่าก่อนที่เราเคยอยู่เคยนอนนี่จะเป็นของป้าคำใส ต้นตะขบก็ใหญ่โตมากมายแล้วนี่ มีแต่นกมากิน โอ้ มีทั้งสุกมีทั้ง อันนี้ก็เป็นของแม่ดาสมัยก่อนโน้นน้องแม่ดา อันนี้ก็เป็นที่โอ้พุ่น ว่าท่านได้มาง่ายได้พุ่น นี่ของเรา อันนี้ก็ที่ลานองค์ปู่ เนาะดอกฝ้ายดอกฝ้าย เอาไปทำผ้าห่ม มัน ต้นใหญ่เยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยเนาะ ลาน ดอกฝ้ายดอกฝ้าย อ๋อ ถ้าปลูกก็คงจะ ได้เยอะเพราะว่าต้นใหญ่ เมื่อวานไปเห็นที่วังปู่นะคะ นี่ก็มาเห็นที่นะคะ ที่เก่าเวลาเดิม ดอกฝ้ายใหญ่มากเลยนะคะ ต้นใหญ่ใหญ่ อันนี้ยังดกมากเลยยังไม่แตกนะคะ ถ้ามันแตกก็จะเป็นแบบนี้ เอาไปทำผ้าห่มนวมเนาะ เดี๋ยวจะได้ขอเอาไปเป็นพันธุ์แล้ว เอาไปทำเมล็ดพันธุ์ แล้วก็จะปลูกฝ้าย ใส่ผ้าห่ม แล้วจะเอาเมล็ดมัน นี่นะคะ ขอไปทำพันธุ์ ดอกฝ้ายดอกฝ้าย ฝ้าย นี่นะคะที่เราอยู่แต่ก่อนแก อยู่ที่นี่โห นี่แหละชุมชนบ้านกกอกก็จะเป็นแบบนี้ คงจะไม่มาง่ายแล้วมะเขือกับ มงคล เข้าไปในสวนยาง นี่ก็สวยงามไม่แพ้กันเลยนะคะตอนนี้ โอ้ต้นตะกบเป็นหมาก บ้านเฮาเอิดหมากตากบ บ้านอื่นเรียก ตาขบตาขบ เต้ เต้เอ้ย หน้าบ้านลุง กลับไปแล้วนะคะ หลังจากมาส่ง กลับกกอกนะคะนี่ก็เหมือนเดิม อยู่ที่ร้านป้าซอประจำ โอ้ คงจะรู้แล้วว่า เคยอยู่ที่นี่ เอาดอกฝ้ายไป สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเอาไว้ค่อยเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ